สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่องยิงตะปูลมกันนะครับ ตัวนี้โมเดลเขาจะเป็น F สามสิบ นะครับ เป็นรุ่นชื่อรุ่นนะครับ F สามสิบ F สามสิบ ในที่นี้หมายถึงว่ายิงตะปูแบบขาเดี่ยวนะครับ ได้สูงสุดความยาวที่ สามสิบ มิลนะครับ หรือว่า สาม เซน ส่วนยี่ห้อนั่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าชื่อรุ่นนี้เขาก็จะเป็นมาตรฐานของเขานะครับ แต่ว่าก็สามารถยิงตัวสั้นๆได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ ในส่วนตรงนี้นี่เราจะเอาไว้ใส่ลูกยิงตะปูนะครับ ลูกตะปูนั่นเอง เดี๋ยวผมให้ดูลูกตะปูขนาดต่างๆนะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมมีใช้งานอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ครบนะครับ นะครับ ตัวบนสุดนี่จะยาวอยู่ที่ สามสิบ มิลนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบ ผมไม่มีนะครับ แต่ความจริงเขามีขายแต่ผมไม่มีใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาใช้เนาะ แล้วก็จะมีขนาด สิบห้า แล้วก็ สิบ มิลนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นขีดเป็นขีดนะครับ แต่ละขีดนี่ก็คือเอาไว้สำหรับใส่ตะปูลม เพราะว่าในส่วนของหัวตะปูด้านบนเนี่ยครับ มันจะ นะครับ หัวมันจะ กว้างๆออกมานะครับ เวลาเราใส่เราก็จะใส่เข้าไปในร่องตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะพอดีเลยนะ เราก็ดันไปจนสุดนะครับ อันนี้ขนาด เอ่อ สิบมิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด สิบห้า นะครับ เนี่ย มันจะเข้าล็อกเข้าล็อกพอดีเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า นะครับ เนี่ย อันล็อกบนสูงสุดก็ จะเป็นขนาด สามสิบ นะครับ เครื่องยิงตะปูลมเนี่ยนะครับ มันจะมีหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับ หลากหลายรุ่น หลากหลายขนาดนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ยิงได้แค่ F สามสิบ นะครับ ก็จะเป็นรุ่นทั่วๆไปที่ใช้งานกัน แล้วก็จะมีไอ้พวกที่เอาไว้ยิงตะปู แบบขาคู่ คล้ายๆเหมือนกับลูกแม็กครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง แต่ว่ารุ่นพวกนั้นผมไม่มีใช้นะ ก็จะมีมีใช้อยู่รุ่นเดียวก็คือจะเป็น F สามสิบ นะครับ ที่ค่อนข้างได้ใช้งานมันบ่อยนะครับ ก็เลยซื้อรุ่นนี้มา ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ลูกนะครับ ลูกตะปูนะครับ เวลาเราไปซื้อใช้งานนะครับ เราจะได้บอกถูกนะครับ รหัสของลูกนะครับ เราสามารถดูได้ที่กล่องเลยนะครับนี่ F สิบ F สิบ ก็คือตัวนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งเซน F สิบห้า ก็เซนครึ่ง หรือว่า สิบห้า มิลนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ นะครับ ลักษณะมันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแถบ เป็นแถบ เป็นแถวแถวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือเป็น F สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น F ยี่สิบห้า นะครับ ตัวยาวสุดก็จะเป็น F สามสิบ นะครับ กล่องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ชิ้นนะครับ ห้าพัน ลูกนั่นเองนะครับ เวลาเราไปเลือกซื้อนะครับ เราก็จะต้องดูด้วยว่า ปืนยิงตะปูลมของเราเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ใส่ใส่ตะปูได้สูงสุดยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้สามารถไปซื้อ ลูกที่จะมาใส่ได้ถูกนะครับ แล้วแต่ขนาดงานที่เราจะใช้นะครับ อยากได้ยาวแค่ไหนเราก็จัดไปนะครับ อันนี้คือ ลูกตะปูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การใช้งานกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลอง เอาขนาด เอฟ ยี่สิบห้า นี่แล้วกันนะครับ F สามสิบ ดีกว่านะครับ ยาวดี เอารุ่นที่ยาวที่สุดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราก็ดันนี่ลงไปนะฮะดันไปสุดแล้วก็บีบตรงนี้ขึ้นนะครับ ปล่อยลงมันก็จะล็อกนะครับ ทีนี้ก่อนที่ใช้งานนะครับ เราจะหยอดน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันจักรนี่แหละครับ ใส่ไปสัก สามสี่ หยดก็ได้นะครับ สอง สาม สี่ ประมาณสักสี่หยดก็พอนะครับ เอาไว้สำหรับหล่อลื่นกลไกข้างในนะครับ จะได้ช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ เราก็จะเอา สายลมนะครับ มาต่อเข้านะครับ แค่นี้ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับสำหรับเครื่องยิงตะปูลมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะครับเดี๋ยว วางแบบนี้นะครับ แล้วก็กดครับเดี๋ยวให้ดู อ่านะครับ นะครับ ค่อนข้างจะแรงมากทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาใช้งานก็ระมัดระวังนะครับ อย่าไปยิงกันเล่นนะครับ สามารถเข้าได้เลยนะ อันนี้คือขนาด สามสิบ นะครับ ยาวสุดมันก็ยิงทะลุเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของหัว ตะปูนะครับ มันจะจมลงไปในเนื้อไม้เลยนะครับ ที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อว่าเราจะได้โป๊ะ แล้วก็ขัดนะครับ งานจะได้เนียนๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูอีกสักทีนะครับ นะครับ ถ้าสังเกตเห็นมันจะมีลิ้นสำหรับส่งตะปูนะครับ ยื่นออกมา ซึ่งลิ้นตัวนี้นะครับ ที่มันจะดันตะปูให้เข้าไปลึกในเนื้อไม้นะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับได้นะครับ เราก็เนี่ยครับ ถอดตัวนี้ คือถอดน็อตสองตัวนี้ครับ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ แล้วเราก็ขยับหัวตัวนี้ลงมา อาจจะถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าเราอยากให้มันจมมากจมน้อย เราก็ขยับตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาใช้งาน ทำอะไรเล่นๆกันดูนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนตะปู เพราะว่าตะปูยาวไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาทำชิ้นงานกันดูเล่นๆนะครับ ก็จะได้รูปร่างหน้าตามาประมาณนี้นะครับ อันนี้ยิงชิดริมไปหน่อยนะครับ มันก็เลยจะแตกหน่อยนะครับ ลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านไหนถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเราจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมสวัสดีครับ